วันนี้เราจะไป
จกกระจกกระจก
ขึ้นเรือ
กระ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย เป็นเรือนะวันนี้เราจะไปสวีเดนกันโดยไปเรือนะ color line ไททานิก
บัวดูน้ำพุข้างหน้านู่น
แม่ รถจะกลัวเหมือนแม่เลย
ใช่รถจากัวเหมือนแม่เลยถูกต้องเยี่ยมที่สุด Jeg har med pass. Trenger, du trenger, ja. Ja. Tre. To voksne, ett barn.
ตัวผ่านแล้ว
Takk. เอานี่โลแถวะ
เหมือนพี่เบนซ์นะบัว
เออว่ะคล้ายๆพี่เบนซ์เลย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อบัว
คุณอะ โหรถบัสเข้าไปได้อะบัว
รถบัสอยู่ไหน
ข้างในนู่นเลยปลาเห็นตูด
เห็นจังไหนเนาะจังได้
นี่ color line เหรอ
เมียน color line อีกอย่างหนึ่งลูก
ขึ้นมาถึงชั้น8นี่ บาร์เหล้านะ บาร์เหล้า บนเรือ บัว
กินอะไร กินอะไรบัว
นี่นะเยอะหมดเลย นม กินไม่ถูกเลย เหมือนเค้ก มีสลัด ถ้าอร่อยเดี๋ยวมาเอาใหม่ นี่น่ะ อาหารฝรั่งงั้นเหรอไม่รู้คืออะไรมั่ง ผลไม้ แตงกวา อันนี้ชีส เปลี่ยนใจเอาแบบนี้ดีกว่า นี่คือแฮม แฮมสารพัดแฮม อันนี้สมูทตี้ ไข่ดาว คือแบบมั่วมากเลย <laughs> มั่วมากเลยนะในจานเนี่ย มีกุ้งด้วย โอ้ กินปลานี่ดีกว่าเฮ้ยเสียว ป้ามาแล้ว ซอสแซดป้าอยู่ตรงไหนป้าก็ไม่รู้ ป้าก็เอามามั่วๆไปอย่างนั้น ก็เลย นี่ แซลมอนลมควัน อืม อืม นี่ก็อร่อย
กินก็ได้
อ่ะนี่ของเด็กไหนดูของลูกมีอะไรบ้างคะ มีนี่เหรอ ชิมดู อร่อยไหม จานที่สอง นี่ มีไข่ดาว ดูของหวานกันดีกว่า อันนี้สักชิ้นดีกว่าเนาะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวมาเอาไอศครีมกันนะ โอ้โหดู ถ้วยยาวมากเลยกินไม่หมดแน่เลย ถ้วยน้อยนี่แล้วกัน นี่ราด นี่ นี่ ของป้า
แม่ขายไอศกรีมได้ แม่ขายได้
ขายได้ อิ่มแล้ว ออกจากห้องอาหารแล้วนะดูบรรยากาศรอบๆก็น่าจะนั่งชิลกันอยู่ เช้านี้คนเยอะมากเลย เราจะนั่งเรือประมาณ4 ชั่วโมงครึ่ง นี่ดู นี่ดู
Jeg har en hemmelighet.
Hva? Har du en hemmelighet for oss to?
Ja, men altså, det er ikke så farlig om dere får vite nå, fordi nå vil jeg at dere også skal være med, ikke sant? Ja, men fortell oss hva hemmeligheten er da, Rikard! Ja, ikke vær knipe
มีโชว์
Nei da!
อยู่ข้างนอกนะ จะถึงสวีเดนแล้วอ่ะ เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง ดูดิ ความสูง เรือมีทั้งหมด9 ชั้นอ่ะ ดูดิ นี่เป็นชั้นแบบขายของ ออกแล้วอ้าวมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะมอจักรยาน ออกแล้วจ้ะ
แม่มามามา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ยานางขอบคุณแม่คงคา
เขาเลย
ขอลา bye
ฮาเดค่ะละลา
ไม่
bye
เราจะมาอีกแม่
เพราะว่าขากลับเฮากลับอีกครั้งหนึ่งขากลับเฮาที่ขึ้นบัสเตอร์ฟาริยาเยม
โอ้
ที่ทางมอสเนี่ย กลับทางมอสน่ะ
โอเค
อืม
นี่เรามาอยู่ฝั่งสวีเดนแล้วใช่ไหม
อืมนี่เราอยู่สวีเดนแล้วเนี่ย
นี่
เราอยู่ประเทศสวีเดนแล้วลูก
นี่ รถจากฝั่งสวีเดนรอขึ้น